มองบ่ดีเนาะ
ปะนางปะนาง
โอ้ยปลานางครับปลาเนื้ออ่อน โอ้ปลาเสื่อมใหญ่
เนี่ยเขามกเส้นเอาใหม่ มึงต้องไม่กินก่อยบ่
ดำเข้าไป
เกม
พืชโอ้ทาต้ม มาแล้วมาจะไปไปไปเลย นี่ สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ อยู่กับสาธิตใต้ต่ำนะครับ แล้วก็ จ่าโทนมิวสิก สหฤทธิ์ครับวันนี้เรามา กิน ปลาครับนะครับกลางคืนผมอยู่มานอนนะครับนะ มันนาเพิ่นพก ยังมาบัวนี่บังคลาม มากลางม่องครับมาเลยครับมากลางม่องกับทีมงาน ที่จะกินปลา ก็เลยส่วนกันมากลางม่องฝนตกลิ้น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 จังหน่อย กินข้าวปลา แล้วก็ เบก กาแฟไฟ ซุ่มกลางม่องอยู่เหมือนมันเห็นแต่ไฟ เดี๋ยวเขาจังมาเบิ่งครับว่าปลาอะไรบ่ได้นะครับเนาะไปเบิ่งกันครับ
ผู้ใด ปลาดึงบ่
อืด อืด ดึงแห้งวะ
รูปแล้วตามนี่ นี่มาผิดพลาดแล้ว ใส่ทางถนัดที่ด่า
ปลาดึงมาสั่นปลาดึงมาสั่นโอ้ ไปยังไปยัง เออไปอีกคำวะ
กำปลามูลเลย
โอ้ปลาน้ำเขาอีกแล้ว ปลาน้ำเขาเลยสุดยอดครับ ไอ้กำวะ คู่ไหนแต่ที่แรกวะ ตั้งแต่ก้อยแล้วเนี่ย มีคนไปอีกกำ
ปลาน้ำเขา
เนาะ ปลาเมี่ยว ปลาเมี่ยวกับน้ำเขากันบ่ โอ้ อย่ามองขากลับครับ มานบ่มาลุ้นกัน ปลาธรรมศาสตร์ล้วนๆครับพี่น้องครับผมมีปลาปล่อยจังเม็ดเลย นะจะมาลุ้นกันครับกูแล้วจะมาเบิ่งกัน ว่า ได้บ่ มาครับมาแล้วครับปลาเกาะปลาเมียว ซื้ออะไรปลาเมียวเอามาเบิ่งครับปลาเมียวเป็นไงเอา ทำ
ใช่ป่ะ
โอเค
ปลาสกลาง
มาพี่
โอ้มองหาเส้นเลย
หม้อหาเส้นเนี่ยพ่อเมีย
ตัวหน่อย ปลาแมว
โอ้ไกลมาปลาเมียว
เรื่องหนาบอกแม่ ที่บอกพ่อเมีย ปลาเปียบ ปลาเมียว
รอบเดียวย่ารอบเดียวบ่ดิ
รอบเดียวรอบเดียว ได้ฮอดปลาป่นเลย ไปกิน ไปเข็ง
โอ้ไปเก่งเมียใหญ่เลยวะ
เข้าเป่าให้
นั่นนะครับ
เอามา
ไปก่อยนั่งดี
โอ้เอามาสาธิต
โอ้ยไปส่ง
โอ้รอบเดียวครับนี่ครับ
โอ้เลยหอดปลาตองเลย
นี่ ใช่ปลาตอง
ปลาธรรมชาติบอกเขาไง
นี่ครับ
ปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติ
ปลาอย่างเช่นได้หลายอย่าง
ไหนนี่
โอ้ปลาเนื้ออ่อนปลาเสื่อมก็มี
บ่นี่ ตัวนี้หน่อย
ไหน
ใช่
นี่
โอ้โหขึ้น
นี่
ปลาตอง
บ่แม่น นี่ละขาวๆหน่อย
มึงกะสี่กันไหนหรอกมือ โอ้ย
นี่ อ๋อปลาสกาง
ปลาสกาง
โอ้ยมีแต่ปลาหมุนตัวนี้
เอามือขั้นหลังไป
ปลาม้วนปลาม้วนของอ่ะ ปลาสูตรก็ได้ตัวนี้
แต่ปลาหมุนครับ ไม่ปลาอย่างเลย
ปลาสูตร มันจะปลาสกางโอ้มีแม่ใหญ่ครับ ปลากลางนี่ปลาม้วน อะไรเงี้ย แผนกย่างปลา มันคือแก้วเหรอ
เดี๋ยว
โอ้นะครับปลา สกางปลาสกาง
ปลากร
โอ้มาทาน ย่างงูกิน ข้าวจีก้อย
เดี๋ยว
มันจะมีเมนูก้อยแล้วก็จี้เกลือนี่ ปิ้งโดยสาธิตใต้ตามอีกเช่นเคย ครัวสาธิต โอ้ยบังคลามผมยอมชิมเลย มาทานนี่ดีวะ เจ๋วไหม นี่นะครับถ้าปิ้งปลาครับเขาเรียกว่าเมียปิ้งครับ นี่เรียกว่าเมียปิ้งปลา ใครมีเสื้อมีหมอนเนี่ยรับไปได้เลยนอนรับไปได้เลย ขอท่าไว้ เบอร์ ใหญ่รัดสอง โดยเชฟสาธิตแต่กำอีกเช่นเคย
เดี๋ยว
ประธานคือเรานะท่านเนาะ
ได้
มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
กินเป็ดยังไงเนี่ยอะไร
กินแต่เป็ดตะไคร้ตะเนื้ออะไรมันบ่ย่อยเนาะ
ไม่เปลี่ยนเมนูใหม่
กินปลาครับปลาธรรมชาติ
มึงแก้วเลย
แก้วนะครับ แก้ว
ยัง
อร่อยเพื่อน โอ้เรียกอะไรบ่ โอ้กาติดคอมาดินี่ยังกัดเอาไปไม่ บอกกินไรของมึง กลางติดคอของเขามา โอ้บอกของเขาไม่เท่าไหร่เลย
ที่อะไร
เอาเฟียงมาเนี่ย กาแฟไฟเฟียงมาเนี่ย
เดี๋ยวเอาผมหอมซุ่มหลังมามึง
เวลากินรวดมันพวกหอมมันจะวัด อ่ะ
งัว กูอยู่
ส่วนคนเห็นก็ตะกลาง โอ้โห มาทานนี่ดีกว่า
เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยว
ก้อยครับก้อยเด้อก้อยเด้อ มาทาน
ดิ้น
นี่ เอาที่เราจวดเด้อ จวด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 
ต้องมึงก่อนบ่
ดำเข้าไป
เอ็ม
พืดโอ้ทาต้มกันเลย โอ้ เต็มบก
ความเนาะ
มันต้องเข้ากันเลย วายขาววายขาวไปอ่ะ โอ้ น่าเมาแล้วคนนั้นคนนั้นคนนั้นโอ้จีม โอ้ย จุ่มคักจุ่มเนี่ย
โอ้
มาได้มาจะไปไปจะไปเลย แม่งบกเรียวงานล้างปึ้งเลยเอาไม่เอาขึ้นไม่เอาขึ้นแม่
โอ้
มันซ่อนส่งผมบนนี่
แห้งเมียแม่เอา
โอ้ยสุดยอดแล้วคุณนะขยี้ไว้คุณเรื่องว่า มันขยี้ไว้ก็มันซ้อย
เรื่องเตียนอาหารไหนบอกเงิน
ว่านี่ว่าเจออาหารนะเพื่อนเนอะ นั่งสูบซ่าแม่งหนาหาเลย
ถือว่องไปเรื่อย
เออสนใจเลย
บ่สนใจเรื่อยถือว่องไปเรื่อย
ข้ามาคนเดียว มึงกินไปเหรอ
เดียวเรื่อย
เออ
พยายามกินที่เราเนี่ยในเสือ
ยิ้มเราฮะเนี่ยโอ้หล่อนกลางจะเหมือน
กูอยากได้รู้ไหมนะว่าดูกู
แก้วคือเกา เรืออะไรมาต้ม กิน หอมฟ้าเหี้ยงสดโกโก้คือหวานนะ เอา เสียอยู่บ่เลย ก่อยหิมสาเสียเบิดเนี่ย
นี่อย่างนะสาเลย
นี่เนี่ยจ้ะ นี่ครับ ไม่เห็นหงหรอกเห็นแต่สะ
หอยเฮียมูนครับ
ปลาน้ำเขานี่ครับมันเป็นปลาเลี้ยงนะนี่
ปลาน้ำขอเวิร์ด
บอกไว้ก่อนเลย
จะปลาน้ำขอเวิร์ด
มันเป็นปลาอยู่นี่จักโตไป ปลาน้ำเขาเบิด ไม่ใช่แต่ว่าปลาน้ำเขามันเขามาเองมันเขาตะมุน มันเป็นปลาเลี้ยงนะ
ปลามูลครับ
กลางนี่มันน้อยเมน
กลางหน่อยนะอาทิตย์ ข้าข้อ แท่งนึงนี่ว่ากินบ่เสียเลย
ครับปลาอย่างไม่เห็นครับ
เบิ่งต้มเด้อส่วน
ผมสิพากันแย่งครับพี่น้องครับ
นี่รอน้ำอยู่ยากกว่า
เฮ้ยเบิ่งกันนะใส่ว่าเราเครื่อง โอ้ปีกใส่ว่าตัวนี้
โอ้ปีนใส่อะไร
ปลายังไงปีงเวิร์ดท่านเวิร์ดอยู่
โอ้ โอ้ตายยังใสอยู่มันท่านเดือดไหม ทานเบิดนี่
หมดละโอ้ยทำมันอยู่ต่ำ
เอาเบิดเอาเบิดโอ้ยขนาด สาธิตหลอนกลางจนเจียงตับเลยวะ ผู้เดียววะเนี่ย โอ้ช่วยดีวะ เสียพักเสียพัก เนี่ย ต้มกระเรือ มาทาน เรา ไม่เป็นเราแล้วพี่น้องเนอะกาแฟไฟเบิดท้องบางไง นะเคลียร์พื้นที่บาดเนี่ย เคลียร์พื้นที่พยายามมองต่อเนี่ยพยายามมองกับพยายามครับมาเบิ่งว่ารอบสุดท้าย เสียวเมื่อฝากตอนไม่ออก เพราะอะไรบ่ต้องมาเบิ่งกันนะครับเนาะ อ่ะมาเบิ่งกันนะใส่ปลาไม่ออกมาเบิ่งเลย มองบ่ดีเนาะ
ปะนางปะนาง
โอ้ยปลาด่างครับปลาเนื้ออ่อน โอ้ปลาเสื่อมใหญ่
เนี่ยเอาก็มกใส่หน่อใหม่
กล้ามาไหมเอา
ตามมาตามมา
ตามมากันตามมา
บ่มีอะไรหลาย
มาทานโอ้ยมองไปละ แต่คันมองดีใส่หลายอยู่วันจ้ะตัวใหญ่เนาะ
โอ้ต่ำโต๊ะห้าตัวนั่นเที่ยงเอาอะไร
ไม่บอกเอาบอกเพื่อผมเดี่ยวจะเมื่อตากแดด ไปเลยไปกำครับไปกำ
ใส่ไปกำใส่
ของเสียได้ไหมวะ
โอ้ เหยียดไปกลับนี่ตะบานน้ำเขาเลยนี่
เดี๋ยวมานำขอ
สาว
ไปเอา
ถึงว่าสาวก็ได้ไหม นะผลงานรอบสุดท้าย
เดี๋ยวว่ามีครับพี่ตะปา
อีกกำครับอีกกำ
ไปเดินไปอีกกำแล้ว
อันนี้ปะนางครับปะนาง
ปลานางปลาเสื่อม ปลาเนื้ออ่อนใหญ่
อันนี้ปลาหลาบครับ
โอ้ยบอยทิม ไอ้จัด นะผลงานสุดท้ายปลาตอง ปลาเมียวแล้วก็ปลาเสื่อมใหญ่ ปลานาง
ปลา
มานั่งมานั่ง
ปลานางครับแล้วก็ปลาอีกำครับนี่ครับปลาอีกำ
ปลาแดกครับ
อันนี้คือปลาแดกแล้ว ฮะ อำลาราตรีสวัสดิ์โอ้ปลาแดกกันบังคลามใหญ่กำลังขวด อยู่คน
เลยเผานี่